พอหนูเข้า สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ วันนี้คุณครูแจงก็กลับมาพบกับเด็กๆอีกแล้วนะคะ จะมาเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันทั้ง 7 ค่ะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับสีของวันทั้ง 7 ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนอยู่ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 นะคะ โดยคุณครูจิราพรสินจันทึกค่ะ หรือว่าครูแจงเองค่ะ Day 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 แปลว่าวันค่ะ ในหนึ่งสัปดาห์นะคะ หรือ one week one week คือ 1 สัปดาห์ ใน 1 สัปดาห์จะต้องมีทั้งหมด 7 วันค่ะ คราวนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ ใน 1 สัปดาห์มีวันอะไรกันบ้าง และมีสีอะไรกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ Sunday Sunday S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ สีอะไรคะ Sunday วันอาทิตย์ สีแดงค่ะ Monday Monday M O N D A Y Monday วันจันทร์ วันจันทร์ วันจันทร์สีอะไรคะเด็กๆ เห็นรูปภาพไหมคะ กล้วยสีอะไรคะ สีเหลืองค่ะ Monday วันจันทร์ สีเหลือง Tuesday Tuesday T U E S D A Y อีกครั้งนะคะ T U E S D A Y Tuesday Tuesday วันอังคาร สีชมพู วันอังคาร สีชมพูค่ะ Wednesday, Wednesday. W E D N E S D A Y อีกครั้งนะคะ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ วันพุธ สีเขียวค่ะ Wednesday วันพุธ สีเขียวค่ะ Thursday, Thursday. T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดี สีแสด สีแสดหรือสีส้มเองค่ะ Friday, Friday. F R I D A Y F R I D A Y Friday วันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์สีอะไรคะเด็กๆ ดูจากรูปภาพนะคะ วันศุกร์สีอะไรคะ สีฟ้า สีฟ้านะคะ Saturday, Saturday. S A T U R D A Y อีกครั้งนะคะ พูดตามครูแจงนะคะ S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์สีม่วงค่ะ Saturday วันเสาร์สีม่วงค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะลองทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้ทำความเข้าใจในแต่ละวันและก็เรียนรู้เกี่ยวกับสีนะคะ คำแรกนะคะ Sunday Sunday วันอาทิตย์ สีแดง Monday Monday วันจันทร์สีเหลือง Tuesday Tuesday วันอังคารสีชมพู Wednesday Wednesday วันพุธสีเขียว Thursday Thursday วันพฤหัสบดีสีแสด Friday Friday วันศุกร์สีฟ้า Saturday Saturday วันเสาร์สีม่วงค่ะ นะคะเด็กๆวันทั้ง7ที่เราได้เรียนกันมาวันนี้นะคะก็กลับไปทบทวนนะคะลองเปิด YouTube เข้าไปแล้วก็ลองพูดตามครูแจงในคลิปนะคะแล้วก็เด็กๆก็ทำความเข้าใจแล้วก็ลองตอบคำถามดูว่าในแต่ละวันมีวันอะไรบ้างมีสีอะไรบ้างนะคะแล้วเราก็จะได้เรียนรู้กับคำศัพท์ต่างๆที่น่าสนใจมากมายนะคะ แล้วก็ลองหา กระดาษนะคะ หาสีมาทำการทำใบงานระบายสีตามที่คุณครูแจงบอกนะคะลองหยิบสีมาดูแล้วก็ลองระบายนะคะแล้วเด็กก็บอกว่าอันนี้สีอะไรหยิบสีเหลืองเราก็บอกว่าสีเหลือง ครูแจงบอกว่าสีแดงเด็กๆก็หยิบสีแดงขึ้นมาแล้วก็ชูขึ้นสีแดง นะคะ สีฟ้า สีชมพู สีเขียวนะคะหรือสีอื่นๆก็ได้ค่ะหยิบขึ้นมาแล้วลองทดลองดูนะคะว่าเราจะ จำได้ไหมว่าสีอะไรบ้างนะคะ ก็สถานการณ์ช่วงนี้นะคะโควิดนะคะครูแจงก็ฝากให้เด็กๆนะคะหมั่นดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ให้ห่างไกลกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะแล้วก็สวมแมสปิดปากด้วยนะคะและเวลาไปจับอะไรก็ให้ล้างมือด้วยน้ำเปล่า ล้างนะคะ แล้วก็ ล้างแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพ การพูดจา กับบุคคลอื่น การจาม การไอ ก็ควรปิดปากนะคะ หรือเราใช้บริเวณช่วงแขนปิดตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อไม่ให้น้ำลายหรือ สิ่ง ปฏิกูลนะคะ ไปโดน ผู้อื่นนะคะ เป็นการป้องกันตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ อย่างไรก็ตามวันนี้นะคะคุณครูแจงก็ได้มานำเสนอบทเรียนวันนี้วิชาภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสีและวันนะคะทั้ง 7 ใน 1 สัปดาห์ one week one week have 7 day หรือ 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะ ก็เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมทบทวนการท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ ออกนอกบ้านก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ วันนี้ครูแจงไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย